มาแล้วนะครับ ตัวเดียวเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้นะครับ ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลครับ มาวิเคราะห์กันที่การแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ กับคู่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงพบกับทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เปเชเนี่ยไล่ถล่มไมอามี่มาถึง สี่ต่อศูนย์ นะครับ ยิงขาดตั้งแต่ครึ่งแรกครับ เกมรับเองก็เหนียว คู่แข่งนั้นเจาะไม่เข้าถึง สิบ หนตลอด แปด นัดหลังสุดนะครับ ทางลุยส์เอริเก้เองพาทีมไม่เสียเกิน หนึ่ง เอ็กซ์ จี ตลอด แปด เกมหลังนะครับ สมดุลทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับด้วย บาเยิร์นนั้นเกมรุกจัดครับ ยิง สามสิบหก ประตูใน สิบเอ็ด นัด แต่ว่าเกมรับเองยังมีหลุดให้เห็นนะครับ เจอกัน สี่ นัดหลังเป็นทางฝั่งของพี่เสือ แต่คืนนี้เปเชกำลังมั่นใจแบบสุดขีดนะครับเกมนี้เดือดตั้งแต่นาทีแรกแน่นอนครับ เปเชเองเริ่มไวยิงคมแล้วก็บีบตัวบีบเกมบีบแดนได้ดีนะครับ ขอเชียร์ทางฝั่งของเปเชเข้าวินล้างแค้นสำเร็จในศึกใหญ่แบบนี้ครับ คิดว่าเปเชน่าจะเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้นะครับ สามารถกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ และเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ